สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเปรียบเทียบนะครับกับไม้แบตราคาถูกนะครับราคากลางและก็ราคาแพงเมื่อมีความแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะครับในเรื่องของราคานะครับราคาถูกเนี่ยอยู่600กว่าบาทคิดง่ายๆไป700นะครับราคากลางอยู่ที่ 1,990 บาทคิดง่ายๆเลย 2,000 ตัวแพงนะครับอยู่ที่ 3,990 บาทคิดง่ายๆนะครับกับ 4,000 บาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับคือในเรื่องของคุณภาพครับยิ่งคุณยิ่งซื้อเกรดสูงๆนะ คุณภาพก็จะดีตามไปด้วยครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดคุณซื้อแบบของราคาถูกเริ่มต้นคุณดู นะครับ แค่ไอ้ตรงเนี้ยเก็บงานก็แบบว่าอะไรมันดูเกรดธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อของแพงอย่างนะครับว่าคุณภาพก็จะดีขึ้นนะครับวัสดุก็จะดีขึ้นมานะครับตามราคาครับนี่คุณดูเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมครับกองแกงกองแกง ไอเนี่ยเฮ้ยแบบ แล้วก็อย่างหนึ่งครับเนี่ยไอ้ลายอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกับอะไรครับเอาติ๊กเกอร์อะไรมาติดติดไว้ครับจับไปแล้วแบบไม่รู้สึกแต่ถ้าเกิดคุณเป็นของแพงนะครับหรือของเกรดกลางเงี้ยปุ๊บเนี่ยไอ้สติ๊กเกอร์เนี่ยเฮ้ยมีความสัมผัสแบบ3มิตินะครับนี่หรือตัวนี้นะครับเนี่ยดูนะครับไอ้ลายตรงเนี้ยไม่ใช่แบบรูปผ่านนะครับเฮ้ยมีความรู้สึกแบบ3มิตินะครับคือแบบว่าอะไรมีความเป็นเขาเหมือนกับเขายิงเลเซอร์เข้าไปครับว่าเฮ้ยมันยิงแบบว่าเฮ้ยมันก็แบบสัมผัสอ่ะมีรอยส่างครับมีแบบว่าเหมือนกับยิงเลเซอร์เข้าไปนิดนึงอ่ะแล้วมันเกิดหลุมให้เราสัมผัสนะครับ นี่มันก็คือเหมือนของจริงครับไม่เหมือนกับไอ้เนี้ย นะครับเหมือนกับสติ๊กเกอร์หรืออะไรมาติดเนี่ยไม่รู้สึกอะไรนะครับรู้สึกไม้ก็เป็นไม้เนี่ยครับโอเคครับแล้วคราวนี้มาดูนะครับเป็นเรื่องของ feeling การตีนะครับก็คือยิ่ง ของแพงอ่ะมันก็จะใช้วัสดุที่ดีนะครับไอ้ตัวเนี้ย นะครับมันก็จะแข็งๆนะครับเห็นไหมเดี๋ยวพี่ท่านได้ดู อ่ะแล้วตัวนี้ คุณเห็นไหมครับว่าเฮ้ยไม้นะครับมันมีการแบบเหมือนกับโยกมีการช่วยด้วยนะครับในเรื่องของ การไอ้นั่นน่ะ การเหวี่ยงนะครับแล้วก็มีการ support แรงให้มันตีได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของนะครับอ่ะพอเรื่องตีปุ๊บใช่ไหมอ่ะคุณก็มาดูนะครับกับ นะครับ N ถ้าเกิดเป็นของถูกนะครับเขาจะติด N มาให้นะครับของที่มีราคากลางกับราคาแพงนะครับซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานเนี่ยเขาจะไม่ติดขึ้น N มาให้นะครับเพราะว่าการขึ้น N มาเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ตีนะขึ้นไปนานๆนะครับมันทำให้เฟรมเสียนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเห็นนะครับว่าเฮ้ยพี่อันทำไมไม้แบตที่อยู่ตามอะไรร้านนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเขาไม่มีการขึ้นเอ็นเลยเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเอ็นไปก่อนโดยไม่ได้ตีเนี่ยนานๆเนี่ย ไอ้หน้าเฟรมมันจะเสียนะครับไอ้เนี่ยที่มันแถมมาให้นะครับก็คือว่า ก็พอตีได้อะพอตีได้นะครับก็คือตีแล้วเล่นกับเพื่อนได้หลังโรงเรียนอะไรอย่างนี้ได้อะแต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับต้องการไป ลงไปตีนะครับกับที่เรียกว่าอะไรอ่ะกับไอ้นั่นน่ะ ตามขอร์ตสนามนะครับคุณก็ต้องนะครับซื้อเป็นแบบรุ่นกลางนะครับหรือรุ่นสูงนะครับเพราะว่า เอ็นที่เขาแถมมาให้เนี่ยเฮ้ยมันก็จะมีคุณภาพอะไรที่มันดีกว่านะครับและสามารถอยู่ในเกรดที่สามารถนะครับเอาไว้ไปตีได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับในเรื่องของเนี่ย grip นะครับก็คือไอ้พันด้ามเนี่ย ไอ้ตัวถูกกับตัวกลางนะครับเพื่อนไม่เข้าใจนะครับไอ้ที่มันแถมมาให้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับมันต้องไปซื้อมาเพิ่มเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือเนี่ยไอ้นี่คืออันที่เขาแถมให้เนี่ยจับแล้วส่างนะครับไอ้อันกลางก็เหมือนกันนะครับจับแล้วแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่นะครับไอ้อันแพงเนี่ยเฮ้ยจับได้นะครับนี่คือ grip ที่พี่อันใช้อยู่นะยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลยเลยครับว่าเฮ้ย การสัมผัสเนี่ยไอ้ grip ที่มันแถมมาให้เนี่ยปุ๊บเนี่ยไอ้นี่ก็ใช้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนนะครับโอเคครับแล้วคราวนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับหรือละเลยไปนะครับคือในเรื่องของการประกันนะครับถ้าเกิดนะครับเป็นของที่มีราคาตอนนี้ที่พี่เห็นนะ 1,500 บาทขึ้นมานะครับมันจะเริ่มมีประกันนะครับนั่นคือหมายความว่านะครับไอ้อันกลางกับอันแพงเนี่ย เคลมได้นะจ๊ะ ไอ้อันถูกเนี่ย หักเนี่ยเคลมไม่ได้นะครับ ก็การเคลมนะครับก็จะมีเงื่อนไขของบริษัทนะครับว่าอะไรนะครับมาจากการตีหักนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับเอ็นเกินกำหนดนะครับอย่างเช่นว่าเนี่ยเขาบอกให้คุณขึ้น30คุณไปขึ้น32แล้วมันแตกขึ้นมาตอนคุณตีเนี่ยเขาก็แบบไม่รับประกันนะครับอะไรที่มันอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยเขาก็จะรับนะครับซึ่งมันก็มีอยู่ในระยะเวลานะครับแล้วแต่บริษัทนะบางบริษัทก็60วัน45วัน90วันบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิด นะครับมันกลับกลางกับระดับสูงเนี่ย ถ้า มันหักหรือเป็นอะไรนะครับในเงื่อนไขการประกันในวันที่เขากำหนดเนี่ย คุณเปลี่ยนไปปุ๊บคุณได้ไม้ใหม่มาฟรีๆนะครับอันนี้คือเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าในเรื่องของอันนี้นะจ๊ะ ซองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนให้ดูนะ ถ้าเกิดเป็นแบบนะครับของที่มันอะไร อันนี้คือแบบเห็นไหมครับของแพงนะไอ้ตัว 4,000 บาทเนี่ยได้ซองนี้มาเลยให้แบบเก็บอย่างดีอ่ะสะพายได้นะครับข้างในมีของเก็บเพิ่มขึ้นมาให้ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยอย่างดีปุ๊บเนี่ย จับอย่างนี้ก็ได้นะครับสะพายหลังนี้ไปก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นของถูกกับของกลางนะครับเขาก็จะมักแถมให้อย่างเงี้ยให้ เป็นซองผ้าอย่างเงี้ย แต่นะครับของถูกไอ้ซองผ้าคุณภาพมันก็ถูกถูกนะครับแต่ถ้าเกิดของกลางครับเฮ้ย เห็นไหมนี่ดูลายนะครับคุณภาพของกลางนี่ คุณภาพแบบอย่างดีนะครับแล้วนี่แล้วก็จะมีในพวกลายถักขึ้นมานะครับของถูกก็อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม คุณดูเนื้อผ้าต่างกันขนาดไหนครับแล้วก็เนี่ยมีการ นะครับปักนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของถูกนะครับสกรีนจะสกรีนนะครับว่าการสกรีนถูกแต่ว่าปักเนี่ยมันแพงนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือประมาณนี้ครับกับไม้ถูกไม้กลางไม้แพงนะครับก็ถามว่าเรื่องนี้อยากจะฝากไว้คือว่าเฮ้ยบางทีเนี่ย ราคามันไม่ได้บอกคุณภาพนะครับมันขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นด้วยแต่อย่างแรกคือมันต้องมีมาตรฐานก่อนไงพี่อั้นเคยเห็นนะครับคนที่เขาใช้อ่ะไม้แบตนะครับอันละ 4,000 กว่าบาทอ่ะ 4,500 หรือ 4,700 ไม่รู้จำราคาไม่ได้ทุกวันนี้เขามาเล่นตัวละ 3,700 นะครับ ตัวนั้น 3,700ใช่เขาบอกว่าให้ตัว 3,700มันเข้ามือมากกว่านะครับตอนที่เขาไปซื้อเขาซื้อแบบว่าอะไรตามนะครับตามหรือว่าตามรีวิวมากเกินไปแต่สุดท้ายอ่ะเห็นไหมครับว่าเฮ้ย ก็ของแพงมากๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีถ้าเกิดไม่เข้าตัวเราหรือบางคนนะครับใช้ตัวละเท่าไหร่วะ 3,000 นะครับหรือ 2,900 อย่างเงี้ย สุดท้ายนะครับ ไปเจอนะครับเขาไปถนัดตัวละ 1,990 บาทนะครับ อย่างนี้ก็เห็นนะครับนี่เคยเห็นเพราะอะไรครับเขาบอกเฮ้ยอย่างนี้มันเข้ามือมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเนี่ยราคามันอยู่ในเรทที่เป็นมาตรฐานเงี้ยอย่างเช่นว่าสำหรับพี่อานะพี่ว่า 1,990 บาทเนี่ยมันเป็นเริ่ม ขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องของรสนิยมแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวละ 1,990 บาทเนี่ย กับคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะชอบมากกว่าตัวละ 3,000 บาทหรือ 2,500 ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยครับ แต่ว่ามันต้องมีมาตรฐานไงไม่ใช่คุณเอา 100 กว่าบาท100 กว่าบาทเนี่ยคุณภาพมันยังไม่ได้มาตรฐานไม่ผ่านเกณฑ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรที่มันเกิน 1,990 พี่ก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นรสนิยมนะมันเป็นสไตล์เพราะว่ามันได้มาตรฐานแล้วอะของผลิตอะไรมันได้มาตรฐานแล้วก็แบบว่าที่เหลือเป็นเรื่องรสนิยมแล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิด เทียบในเรื่องของงานเนี่ยยังไงก็ตัว 4,000 ในงานมันก็แบบดีกว่าแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าการเข้ามือสุดท้ายอ่ะการเล่นแบดนะครับมันต้องเข้ามือของเรานะครับว่าเฮ้ยถูกสไตล์เรานะครับถูกจริตเรานะครับเพราะไม้แต่ละประเภทเนี่ยมันก็เหมาะกับคนใน แต่ละคนที่มีความแตกต่างกันครับแต่ว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีมาตรฐานนะถ้าเกิด ใครนะครับใช้ 1,990 บาทขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าต้องหาไม้ที่ถูกกับ สไตล์ของคนด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าไอ้ตัวเนี้ยคาร์บอนมันก็เกรดก็สูงกว่านะเพราะราคามันต่างกัน2 เท่าไง นะครับ คุณภาพงานเก็บอะไรก็ไอ้ตัวนี้ก็ 4,000 ก็ต้องดีกว่า 2,000 อยู่แล้วนะครับ รวมถึงเนี่ยดูง่ายๆก็ได้ตรงตาไก่เนี่ยเห็นไหมครับว่าไอ้ตรงเนี้ยคุณดูดีๆนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีการแบบอะไรใช้ตาไก่แล้วแบบ ตรงเนี้ยใส่ตรงด้านข้างเนี้ยมีการเก็บรายละเอียดทุกอันนะครับแบบที่เห็นว่ามีคุณภาพสูงนะอันนี้ไม่ใช่ไม่มีคุณภาพสูงนะมันก็มีนะเพียงแต่ว่าไอ้ตรงที่ให้มาของตรงเนี้ย นะครับมันยังสู้เกรดไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะอัพ คุณภาพวัสดุขึ้นไปด้วยนะครับโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับตีแบดกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็อย่าไปซีเรียสเรื่องราคามากไปนะครับก็นะครับเอาที่เหมาะกับตัวเองดีที่สุดครับโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ